นักศึกษาระดับป.โทป.เอกนะครับ
ที่มีความเครียดมากๆในการทำงาน
ใช่ที่มีความเครียดแต่จำเป็นต้องทำให้ส่งเพื่อให้ตัวเองเสร็จเพื่อให้ตัวเองทันกับคนอื่นๆอย่างเงี้ยครับ
ต้องทำงานอยู่ อืม
เนาะหรือว่าคนบางกลุ่มที่สำหรับในกลุ่มที่2ก็คือรู้ตัวนะครับแต่ว่าซ่อนอาการเนี่ย
ครับ
สิ่งที่แนะนำเลยก็คือ1คือพอรู้ตัวแล้วเนี่ยนะครับ ถ้ารู้แบบไม่ไหวก็คือเริ่มคิดวกวนซ้ำๆเกี่ยวกับความคิดในแง่ลบ
อืม อืม
แล้วก็ออกจากเขาเรียกว่าออกจากวังวนหรือออกจากลูปไม่ได้
ไม่ได้
นะคิดลบแล้วคิดเศร้าคิดติตัวเองนะครับแต่ว่า คราวนี้พอพยายามหยุดคิดก็กลับมาคิดใหม่
ครับ
อย่างเงี้ยคือมันจะทำให้ตัวเองเสียเวลาแล้วก็ยิ่งลดทอนคุณค่า
อืม ครับ
ของตัวเองเนี่ยครับ
ครับ
ถ้ากลุ่มนี้เนี่ยหมอคิดว่าอาจจะต้องลองอาจจะลองคุยปรึกษากับ คนที่เราสนิทใจที่มั่นใจก็ได้
อืม
นะครับเป็นญาติก็ได้เป็นเพื่อนก็ได้
ครับ อืม
หรือว่าจะกระตุ้นให้เขาเกิดความรู้สึกอย่างนี้
ครับ
จะหลีกเลี่ยงยังไงในช่วงนี้ก่อน
อืม อืม
ใช่
ครับ
หรือว่าพอทำกิจกรรมอะไรไปแล้วทำให้อารมณ์เขาดีขึ้นเขาก็จะมาดูจากไดอารี่เขาก็จะรู้
อืมอืม
เป็นการเขาเรียกว่า เป็นการบันทึกนะบันทึกอารมณ์ของตัวเอง อย่างแรกนะครับ ก็พูดถึงว่าถ้ารู้ตัวนะครับนะว่าตัวเองเป็นซึมเศร้านะครับก็จะมีอาการประมาณว่า รู้สึกเศร้านะครับร้องไห้ง่ายร้องไห้บ่อยนะครับอ่อนไหวง่ายนะครับหรือว่าถ้าเป็น วัยรุ่นหน่อยก็จะเรียกว่า sensitive นะครับ sensitive ง่ายมีการตัดพ้อตัวเองรู้สึกตัวเองไร้ค่านะครับรู้สึกว่า โลกนี้เนี่ยนะมันมืดมนไม่เห็นอนาคตนะครับมองไปในอนาคตแล้วมืดไปหมดเลยนะครับมีปัญหาการกินบางคนกินไม่ได้บางคนกินเยอะกว่าเดิมนะครับนะหรือบางคนเนี่ยก็มีอาการนอนไม่หลับ หรือบางคนก็นอนเยอะกว่าเดิม นะครับแล้วถ้าเป็นมากๆก็จะมีความคิดแบบไม่อยากอยู่นะครับหรือว่าถึงขั้นอยากทำร้ายตัวเองอยากฆ่าตัวตายครับ ก็ ในคนที่เป็นซึมเศร้าเนี่ยจากประสบการณ์ที่เห็นมานะครับก็จะมีทั้งคนที่รู้ตัว แล้วก็คนที่ไม่รู้ตัวนะครับคนที่ไม่รู้ตัวเนี่ยนะครับบางทีเขาไม่ได้แบบตั้งใจจะซ่อนเรานะว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้าแต่เขาไม่รู้ตัวจริงๆครับนะก็อย่างนี้เนี่ยคนที่จะช่วยเหลือเขาได้เนี่ยก็คือ เพื่อนฝูงหรือคนรอบข้างเขานะครับว่าบางทีสังเกตเห็นนะครับสังเกตเห็นสัญญาณก่อนนะครับว่าคนไข้ช่วงนี้นะครับดูแยกตัวออกไปนะครับดูพลังงานลดลงนะครับดูสีหน้าเนี่ยซึมนะครับ สีหน้าไม่ค่อยสดใสนะครับหน้าตาหมองคล้ำดูเหมือนคนไม่ได้นอนอย่างนี้นะครับก็ถ้าประมาณนี้เนี่ยอาจจะถามเจ้าตัวนะครับว่าช่วงนี้รู้สึกยังไงเพราะบางทีเจ้าตัวเนี่ยนะครับอาจจะยุ่งอยู่กับการที่จะต้องทำกิจกรรมการต้องทำงานส่งนะครับนะก็เลยยังไม่ได้สนใจเรื่องของจิตใจตัวเองยังไม่ได้สำรวจมากกว่านะครับ นะอีกกลุ่มหนึ่งที่เห็นนะครับก็คือกลุ่มที่รู้นะครับรู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นซึมเศร้า แต่พยายามที่จะปิดบังไว้ทั้งนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับอย่างนี้ครับว่าเขากลัวว่าสังคมจะตีตาเขาว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้าเขายังรู้สึกไม่มั่นใจ นะครับว่าจะบอกใครไปแล้วผลตอบรับกลับมาจะเป็นยังไงหรือว่าถ้าไปรักษากับทางผู้เชี่ยวชาญนะครับจะมีผลต่อการงานเขาหรือเปล่านะครับหรือว่าผลต่อหน้าตาทางสังคมเขาหรือเปล่านะครับก็จะทำให้คนไข้เนี่ยถึงแม้ว่ารู้สึกสัมผัสได้ว่าตัวเองเป็นซึมเศร้าแต่ว่าก็จะไม่ได้ออกมาขอความช่วยเหลือนะครับอันนี้ก็คือเป็นผู้ป่วยที่เป็นซึมเศร้าซ่อนเร้นนะครับนะตัวก็จะแสดงออกมาว่าตอนที่อยู่กับตัวเองเนี่ยนะครับหรือว่าตอนที่อยู่คนเดียวเนี่ยก็จะเศร้าร้องไห้นะครับนะรู้สึกแย่แต่ตอนออกมาอยู่ในที่ทำงานออกสังคมอย่างเงี้ยครับก็จะพยายามฝืนยิ้มนะครับ แล้วก็พยายามฝืนทำงานพยายามทำงานให้เสร็จนะครับไม่มีจุดบกพร่องนะครับนะ
ครับ
ฮะ
แล้วทีนี้ถ้าเขาจะรักษาด้วยตัวเองประมาณเนี้ยเขาต้องทำยังไงครับคุณหมอครับ
โอเค โอเคครับถ้าจะรักษาด้วยตัวเองเนี่ยหมอแนะนำก่อนว่า อย่างแรกเลยคือพยายาม balance ชีวิตก่อนนะครับ balance ชีวิตคือชีวิตเราเนี่ยไม่ได้มีแง่เดียวคือแง่งานนะครับยังมีแง่ของความสัมพันธ์นะครับมีแง่การดูแลตัวเองการออกกำลังกายใช่ไหมครับ พวกนี้มันต้อง balance นะครับนะถึงเวลากินต้องได้กินนะครับถึงเวลานอนขอให้นอนนะครับนะแล้วก็ออกกำลังกายนะครับแบ่งเวลาออกกำลังกายบ้างนะครับนะแล้วก็เรื่องงานเนี่ยจะต้องเซตเวลานะครับให้เป็นกรอบเพราะบางคนถึงแม้ว่าทำงานเสร็จแล้วก็หอบงานกลับบ้านไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเซตเวลาให้เป็นกรอบเวลาไว้ว่าควรทำงาน เริ่มต้นเท่านี้จบเท่านี้พอจบเท่านี้วางงานลงก่อนไปออกกำลังกายไปกินข้าวไปพักผ่อนนะครับดูแลตัวเองนะครับ ก็พอดูแลตัวเองแล้วเนี่ยลำดับถัดมาคือถ้ายังรู้สึกเศร้ารู้สึกแย่อยู่นะครับก็มีวิธีโดยการที่บางทีอาจจะเล่านะครับเล่าให้เพื่อนฝูงหรือว่าคนที่ไว้วางใจเนี่ยนะครับ เขาฟังอย่างเช่นเพื่อนก็ได้อาจารย์ที่ปรึกษาก็ได้พ่อแม่ครอบครัวก็ได้นะครับ เนาะก็พอเล่าไปแล้วอย่างน้อยก็คือได้ระบายความในใจนะครับหรือบางทีพอเล่าไปแล้วเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งเขาอาจจะมีคำแนะนำมานะครับแต่บางทีคำแนะนำเนี่ยอาจจะใช้ได้หรือไม่ได้ก็ได้นะครับนะเพราะว่าคนที่แนะนำเนี่ยมีบุคลิกภาพนะครับมีทรัพยากรที่แตกต่างจากเรา นะครับเจ้าตัวก็ฟังไว้แต่จะทำตามคำแนะนำหรือไม่นั้นก็ต้องเอามาประมวลผลของตัวเองว่าคิดว่าใช้คำแนะนำนี้ได้ไหมนะครับเนาะ ถ้า ถัดจากการที่เล่าให้คนอื่นฟังนะครับก็จะเป็นบางคนก็จะทำไดอารี่นะครับบันทึกอารมณ์ของตัวเองบันทึกปัจจัยกระตุ้นนะครับว่าวันนี้มีสิ่งกระตุ้นแบบนี้ทำให้เกิดอารมณ์นี้นะครับในช่วงแรกที่รู้สึกแย่ อาจจะ หลีกเลี่ยงจากตัวกระตุ้นก่อนก็ได้นะครับนะเพราะว่าบางทีเรารู้สึกว่า สิ่งนี้เนี่ยเป็นพิษนะหรือว่าถ้าเป็นคำในสมัยนี้ก็คือ toxic นะครับรู้ว่าสิ่งนี้ toxic ก็อาจจะเลี่ยงไปก่อนในช่วงแรกนะครับพออารมณ์ดีๆแล้วค่อยมาเผชิญกันนะครับ เป็นแบบนั้นหรือว่า บางทีบันทึกเนี่ยไม่ใช่บันทึกแต่สิ่งร้ายๆนะครับบันทึกปัจจัยปกป้องด้วยนะว่าวันนี้เนี่ยมีเรื่องดีเข้ามาในชีวิตเรามีคนนี้ทำดีกับเรานะครับก็บันทึกนะในส่วนที่ดีนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือเราใช้ความทรงจำส่วนนี้นะครับในการขยายอารมณ์ที่ดีได้ด้วยนะครับโดยที่ เราพยายามไล่ทุกวันไปว่า ในแต่ละวันเนี่ย ที่ผ่านมามีสิ่งไหนดีเกิดขึ้นกับเราได้บ้างนะครับบางคนก็ไล่1สัปดาห์ไปเป็นเดือนเลยนะครับส่วนหน้าที่เขียนเกี่ยวกับความทรงจำแย่ๆอย่างเงี้ยครับอาจ จะเขียนไว้หาตัวกระตุ้นอะไรเงี้ยหลีกเลี่ยงแต่ว่าไม่ต้องอ่านบ่อยก็ได้ถ้าได้ข้อสรุปแล้วว่าตัวกระตุ้นอันนี้ อย่างเงี้ยครับ
อืมโอเคได้ครับคุณหมอครับแล้วตอนนี้ผมถามมีคำ